คำเตือนคลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ และหากมีการแปลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วย โอเคครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะครับ แป๊บหนึ่งขอเบาเสียง ประมาณนี้ก็น่าจะได้มั้งโอเคครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยครับ เรามาพบกันในครั้งนะครับ ในเกม Dead Trigger สอง นะครับ โอเค ผมก็ไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วแหละ ก็ จะมีอาวุธตามเนี่ยก็ระเบิดเก้าลูก แบนเนตอีกสิบสามอะ ก็ผมก็ไม่ได้ไหนไปไกลฮะ ก็ไปฟาร์มอยู่แบบด่านเก่าๆอะ เนี่ย ไปฮะ ด่านนี้มีชื่อว่า Out House โอเค รอ ถ้าเกิดว่ามีการแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย <laughs> เออ ดูกันนะ โอ้ Sniper Rifle and place shot battle control to bullet of fire โอเค ให้กูยิงงั้นนะ เก็บก่อนเลย ดูนะผมจะได้ทำซีรีส์นี้ยาวๆจริงๆอะ เพราะว่าเหมือนไปติด เลท มันไม่ติดเหลืองนั่นเองอะนะ ทำไมกูเล็งหัวโดนขาว ซิลิโคนแตกไปสิ ขาขาด แขนขาด อืม ไข่แตก ขาขาด ซิลิโคนแตกไปดิสองตัวเลย ซิลิโคนแตก อ๋อ เฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยมันบังคับกระสุนได้ เพิ่งรู้เหมือนกัน โอเค เสร็จละ ได้เงินเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท ก็ยังดีอ่ะดียังดีกว่าไม่ได้เลยเลย โอ้ดีมากโพ จริงไหมเนี่ยเอ็มยูเดนเฮียโชว์ นายที่เป็นมนุษย์ที่ จะโชว์ให้ฉันรู้ว่าอะไร ฉันหมายถึงเรื่องการ test damage กับ เพิ่มความเสียหายน่ะ อ๋อ มันเป็นตัว buff นั่นเองนะ ใช่ใช่ใช่เป็นตัวให้แบบ buff โอเค ไอ้นี่ต้องเอาเยอะเลย อยากได้ลูกซองมากเลย โอเคไปต่อกันที่ภารกิจต่อไปเลย มาภารกิจนี้มีชื่อว่า Silence is fun Science Science หรือ Silence is fun ไม่แน่ใจว่ะเออ I have I have none tell you about Herman ฉันไม่รู้ฉันไม่ฉันไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณเกี่ยวกับ Herman Also was chasing toxic in the city เราค้นพบสารพิษในเมือง และตอนนี้ยังมีซอมบี้ที่มากมายที่ต้องการค้นหาตัวมัน ได้โปรดช่วยเขาซะ ผมจะพยายามแปลได้ที่ผมแปลนะ ก็อาจจะมีอาการไม่ชัดแบบเป็นบางครั้งนะ ผ่านละยี่สิบนาทีเนาะ ตามที่ผมบอกนะ ไม่จำเป็นอย่าเสียกระสุนนะ จริงๆมันเป็นความสะใจส่วนตัวด้วย สัตว์เอ้ย นะบอกเขาอย่าเสียกระสุนไม่เป็นไรมันมีกระสุน drop โอ้ what oh from the air อู้ toxic จริงด้วย Toxic ในที่นี้คือหมายถึงสารพิษนั่นเองนะครับ Sound like the toxic are gone let fire โอเค ดูเหมือนว่าพิษมันจะหายไปแล้ว งั้นไปหาตัวศาสตราจารย์กันเลย กูต้องยิงที่ไหนอะ โอเค
What do we have here?
ศาสตราจารย์ โอ้โห ไอ้ มึง มึงไปแอบในนี้เลยเหรอ ศาสตราจารย์แบบแอบใน hardcore มากอะ อยากกูชอบศาสตราจารย์ว่ะแหกไอ้ แอบด้วยโคตร hardcore โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นภารกิจรายวันนะ มันจะมี claim reward เฮอร์แมนสเลตนั่นคุณไม่ไม่รู้ว่า unknown survive survive ในที่นี้คือผู้รอดชีวิตนะ ไม่รู้ว่าผู้รอดชีวิตเนี่ย มาอยู่ที่นี่ ฉันคือเอ่อ Master of Technology ฉันคือศาสตราจารย์แห่งเทคโนโลยี ฉันจะปฏิวัติสถานที่นี้ใหม่ ไอ้เหี้ย
Oh, hello.
ฉันทำงานอย่างหนัก และฉันได้อัปเกรดเทคโนโลยีที่เนี่ยในเร็วๆนี้ และฉันจะทำให้มัน to move to America ไอแอฟริกา just give me few more minutes อ๋อโอเค ก็คือขอเวลาอีกหน่อย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมีอะไรวะ ไอ้ไก่ติดระเบิด เกิดจะได้ปั่นลูกซองมา ไปนะไปต่อกันเลย This generic mission power this one shot action great for the quick uh, for the quick crash and my say is never say too easy money you need them to upgrade and to grow right ก็คือถ้าเราอยากหาเงินอ่ะที่นี่จะเป็นสถานที่ที่หาเงินได้ง่ายที่สุดฮะ แล้วก็หาเงินได้เร็วที่สุดด้วย ถ้าอยากจะอัปเกรดหรืออะไรพวกนั้น โอเค แต่เราจะไม่ทำฮะ ยอมแพ้กูต้องทำ Seek and Destroy ซ่อนและทำลาย Escape หนีรอด กับ Operation เอาไหนดี ยังไงเราก็ต้องเล่นทั้งสามอัน เริ่มตั้งแต่อันแรกเลยแล้วกัน มา Don't walk around with open word what what <laughs> ขอโทษแปลไม่ออก อันนี้ ก็แทบจะไม่มีการตัดเลยนะ นอกจากเซ็นเซอร์ชื่อผมอย่างเดียว
Great.
ดีละ
Hell yeah. Lock and load. I'll take that.
ไม่รู้ให้เล่นไงเนี่ยไอ้เหี้ย อ๋อ เข้าใจละ
Damn noise.
เอ้ยเดี๋ยวกูปาระเบิดไปตรงไหน เอาลูกเกี้ยงไปแดก
Silence.
ไอ้เหี้ยบอสมาไอ้สัส ไปฮะ เดี๋ยวเราไปหากัน สัญญาณ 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 อ่าอ่าใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้คิดว่าทำลายไปแล้วเนี่ย
One more to go.
เดี๋ยวผมต้องมามาฟาร์มรอบนอกตรงนี้แน่บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย รู้ เอฟ ซี แต่มึงจับมือให้ถูกวิธีหน่อย ก็ไม่แย่ รีดได้เงินก็เยอะนะตรงๆ ก็ซื้อระเบิดกับอ่า ฮิวได้หลายอันน่ะ ที่เลือกซื้อก็ไม่ถูกไงเลือกครับเดือ Warframe Warfare หรือ Warframe Engineer job well done logo logo welcome in Africa desert Accent run a lot of zombie search of club about the mansion with local survival Firewalker in fire fireware fire warfare <laughs> fireware warfare warfare โอ้ทำงานได้ดีมากโลโก้ ไม่แน่ใจว่าโลโก้ชื่อคนหรือเปล่านะน่าจะเป็นไม่ใช่อ่ะอ่ายินดีต้อนรับสู่อ่า อเมริกาทะไม่ใช่ อ่าแอฟริกาทะเลทรายแอฟริกา มีฝูงซอมบี้ค่อนข้างมากที่กำลังหาขับเกี่ยวกับขับนี้ กับสถาน และสถานที่ที่เราอยู่นั้น มีผู้รอดชีวิต หรือ คนที่สู้ Walker in the Warfare ก็คือสู้อยู่ด้านนอก Oh this is daily job โอเค นั่นนะมันคือภารกิจประจำวัน This warfare zombie are everywhere อ๋อ warfare ก็คือไอโซนสีแดงมั้งไม่แน่ใจนะสำหรับผมนะ คือใน war ใน warfare เนี่ยมีซอมบี้อ่ะอยู่ทุกเห็นทุกแทง แต่เมื่อ when a city is under siege ไม่แน่ใจครับว่า S T E G E เนี่ยแปลว่าอะไรนะอ่าแต่ก็คือแบบเมื่อเมื่ออยู่ใต้เมืองเนี่ย Global Call Warfare เราจะมีการติดต่อจาก Warfare แล้วก็เรา แล้วก็จะมีการให้ เงินต่างๆนะพวกนี้ แต่ว่า โอเค เราเคลียร์ เราเคลียร์อันแรกไว้เรียบร้อย มาต่อไปเรามาดูอันสองเลย Fresh Air อืม ลองไหม ลองไหมแหละมา แต่อย่างที่ผมบอกครับ ผมเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษแต่ไม่ได้เก่งขนาดเท่าที่แบบพี่เบลิเฟอร์อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าพี่เอกที่แบบสามารถคืออ่านแล้วแบบแปลได้ทั้งที่เพิ่งพูดไปอ่ะ ขอโทษแล้วกูโง่ เฮ้ย
What the hell is this?
ไอ้เหี้ย ไททันไอ้สัตว์ ไททัน ถ้าเป็นซอมบี้ก็ซอมบี้อะไรเจ้า We are running low ฮะ มึงจะลงจริงเหรอ
Easy prey.
อ๋อ มันมีโอเวอร์ฮีทอยู่ เฮ้ย นี่มึงไม่ตายเหรอวะ จะลงจอดแถวนี้ไม่ได้
Nice. Ooh, that was gross.
คือลองลอง ลองลองคือแบบเวลายิงซอมบี้พวกนี้ก็แบบอ่า ก็คิดนะเว้ยว่าแบบอ่าเป็นพวก กัมพูชาไอสัตว์มึงเกาะโขนเลยโขนไทยโขนโขนโขนมึงเหรอโขนมึงเหรอไอสัตว์เขาเรียกวัฒนธรรมร่วม โขนเหรอไอสัตว์ <laughs> อะไรแบบนี้เลยนะ เฮ้ เขาเรียกวัฒนธรรมร่วมฮะ ทุกคนรู้ทั่วโลกรู้ มึงไม่รู้เหรอ เขาเรียกว่ารับอิทธิพลมา มันไม่เกี่ยวกันเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ตรงนี้มี ถ้าเกิดว่ายิงจน overheat เป็นไงวะ อ๋อ ยิงช้าเฉย ไอ้เหี้ย กูเกลียดเพลงมากเลย Look clear ดูสิ เราเคลียร์พวกสกปรกพวกนี้ไปแล้ว ไอ้พวกขยะอะไรวันนี้ dirty ไปได้หลายอย่าง โอ้ ได้รับเยอะไอ้เหี้ยพันแปดเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรแบบโคตรล้ำอ่ะ พวกเรา ดิฟเลตี้เทคไจแอน วันนี้เราก็ คือต้อง คือถ้าจะล้มไอ้ยักษ์นั่นน่ะ พวกเราต้องการหาคนในพื้นที่เนี่ย หรือพวกผู้รอดชีวิตมาช่วย
Okay. Yes.
โอ้มีแปลนมากมายเลย หนึ่งในนั้นที่มันโคตรอยากได้เลยก็คือไม้แบต โอเคฮะ ไปกันต่อฮะ ผมมีแค่หน้าที่อ่านเนื้อเรื่องฮะ โธ่ให้ตาย อะไรวะ มันบอกว่าพวกเราเนี่ย เกตเตอร์ ฮะ ที่แน่ๆกูจะไม่เล่นอยู่ในภารกิจวอร์แฟร์ คือ มันเล่นต่อไม่ได้ แป๊บหนึ่ง มันเกิดปัญหาอะไร ไม่ใช่ รอสิบห้านาทีอะมันถึงเล่นได้อะไอ้ยี่สิบนาทีอะ เล่นอันนี้อะ โอเค งั้นผมขอตัด part เลยกัน เกินยี่สิบนาทีอะ ไป บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้า